ทำความเข้าใจกับสิ่งที่เรียกว่า胡同ของปักกิ่ง นี่เราอยู่ที่国子监街นะครับ เป็นชุมชน用中文介绍一下这里吧。
好，大家好，我是北京的导游米粒。我们现在是在胡同地区，啊，这边呢非常有原汁原味的老北京的特色。我们今天主要参观的景点是孔庙，还有国子监。
Yeah.
孔庙呢是为了纪念先师孔子，然后国子监呢是以前的国家的大学。我们的这个科举制度是从隋朝开始的，然后呢，国家为了选举人才，成为国家栋梁，所以说就开设了这个国家的这个国子监学校。
พี่กายเล่าให้ฟังว่าในช่วงหนึ่งอ่ะคนไปทำสงครามนั่นนี่นั่นประชากรขาดไปเยอะมากใช่ไหมทางการเนี่ยก็เลยออกนโยบายแบบว่าอิงฉงมาหมาคุณแม่ฮีโร่เพื่อที่กระตุ้นให้คนอ่ะให้กำเนิดลูกมาเยอะๆพอเขาเนี้ยลูกเยอะเต็มบ้านเต็มเมืองเขาก็เลยต้องจัดพื้นที่ให้คนอ่ะมาอยู่กัน มันก็เลยกลับเกิดกำเนิดกลายเป็น胡同胡同เนี่ยอาจจะเป็นพื้นที่เล็กๆ อยู่กันหลายๆคนเลยอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งห้องน้ำอย่างเงี้ยสมัยนั้นก็ยังต้องใช้เป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันเป็นสาธารณะ คนยุคใหม่ก็เลยไม่ค่อยชอบอยู่กันเท่าไหร่ มันจะได้บรรยากาศของความแบบว่าความคลาสสิกของปักกิ่ง Hello Maria เราจะเจออะไรบ้าง
มุมนี้ต้องถ่ายค่ะทุกคน มุมนี้ต้องถ่ายมันจะเป็น signature เนี่ยกำแพงแบบ
มุมนี้ต้องถ่ายไหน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 เริ่มเลยเริ่มเลย ตอนนี้ก็อยู่ที่ขงเมี่ยว ขงเมี่ยวก็คือแบบเป็นตำหนักขงจื๊อนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง
树上面的红牌子代表300岁以上，绿牌子代表150岁以上。
万世师表นะครับ ความหมายรวมๆก็คือแปลว่าเขาจะยกย่องขงจื๊อว่าเป็นเหมือนกับเป็นอาจารย์ของทุกๆ generation เป็น 10,000 generation เลย บ่อน้ำเนี่ยเยี่ยน水湖ตรงนี้เนี่ยบรรดานักเรียนที่จะมาสอบ เขาก็จะใช้น้ำในเนี้ยในการผสมหมึกเพื่อที่จะเขียนคำตอบ เพื่อเป็นการอวยพรให้แบบว่าการเขียนคำตอบครั้งเนี้ยเขียนข้อสอบครั้งเนี้ยมันแบบประสบความสำเร็จ จริงๆมันก็คือบ่อน้ำอันหนึงที่เขาแบบสร้าง story ขึ้นมานึกออกปะ ภาพวาดของนักเรียน
Learn from others.
ลูกศิษย์ของขงจื๊อนะ
Yeah, there's a friends from the
ยาวไปเลยฮะ
we give the
ต
warm welcome.
รงนี้เหมือนเป็นสถานที่ที่จักรพรรดิเฉียนหลงอ่ะมาให้ความรู้กับนักเรียนที่เป็นนักปราชญ์ชั้นสูงสมัยนั้นที่นี่ สมัยก่อนไม่มีโทรโข่งไม่มีไมโครโฟน แล้วคนตั้งเยอะตั้งแยะรอบๆนี้ทั้งหมดอ่ะฟังรู้เรื่องได้ไงว่าฮ่องเต้พูดว่าอะไร พอฮ่องเต้พูดใช่ไหมจะมีเจ้าหน้าที่ที่เรียกว่าฉวานหลูกวานเนี่ยประจำอยู่ข้างๆ แล้วก็ทำหน้าที่พูดต่อ ทุกคนก็จะรู้ว่าฮ่องเต้พูดว่าอะไร และใกล้ๆกันนะครับจะมีอู่เต้าหญิงหูถงเป็นหูถงเหมือนกันที่ตรอกเล็กกว่านะครับเต็มไปด้วยร้านของธุรกิจขนาดเล็กประมาณนี้นะโดยรวมๆเนี่ยย่านนี้ทั้งคลิปเนี่ยนะครับจะเหมาะกับคนที่เคยเก็บแลนด์มาร์คของปักกิ่งไปหมดแล้ว และต้องการจะสัมผัสความ local ให้ได้รสชาติมากขึ้น